ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้หูสุคนนะครับผม เอา มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เมื่อนี้จะพาสรุปลาว ก่อนหวยลาวออกกันนะครับ นะครับสรุปก่อนหวยลาวออก นะครับ ก็เขียนเสียกันจักหน่อยพี่น้องใส่กันไปรด นะครับของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ อ่ะเหลี่ยมตาบ่พี่น้อง นะครับเหลี่ยมตาบ่นะครับ ของวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดกันยายนนะครับ กันยายน สองห้าหกหกกันนะครับ สองห้าหกหกกันเด้อ สรุปก่อนหวยลาวออกนะพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนหวยลาวออกเด้อ นะครับ นะครับสรุปก่อน หวยลาวออกกันนะครับ นะครับเก้า อาจารย์ดังนะครับ นะครับเก้าอาจารย์ดัง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอแจ้งข่าวกันนะครับ แจ้งข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ ต่อไปนะครับรับตั้งแต่ อ่ะ สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้านะครับ แอดจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทิศทางใหม่ นะครับขอแจ้งข่าวกัน ใบล่วงหน้าสองมือสามมือนะครับสองงวดสามงวดกัน อาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ยัง ออกในช่องกันอยู่นะครับ สำหรับช่องของเก้าแปดพระรวย พ่อแหล่พระรวยจะหยุด งดออก อ่ะหวยลาวพัฒนากันนะครับ จะหยุดบ่ออกคลิปหวยลาวพัฒนาให้ไปเบิ้ง ทางช่องของ หนุ่มสวนยาง chanel จะออกช่องเดียวพี่น้อง ช่องนั้นสวนยางอหนุ่มสวนยาง chanel จะออกแต่ลาวอย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ไปสนใจลาวก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ แอดจะเปลี่ยน แบบใหม่นะครับเป็นแบบใหม่ ขอแจ้งข่าวกันนะครับ ต่อไปทั้งช่องเก้าแปดพระรวย อ่า พ่อแหล่พารวยก็จะมีแต่หวยรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ ส่วนลาวพัฒนาฮานอย เข้าไปเบิ่ง ในช่องของ พ่อแหล่ channel นะครับอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ สรุปก่อน นะสรุปก่อน หวยลาวออกนะครับ เก้าอาจารย์ดังนะครับเอาเขาเบิ่งกันนะครับ อาจารย์ท่านแรกนะครับ อาจารย์ท่านแรก อ่าเซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคาย ให้วิ่ง รูดบนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับ สองกับสามนะครับพี่น้องสองกับสาม หลักสิบนะครับหลักสิบก็มีหนึ่งมีสองมีสาม หลักหน่วยก็หกเจ็ดแปดนะครับเซียนหนองคายไปจับคู่ก็ได้สามหก สามเจ็ดสามแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดนะครับ นมอ่าเซียนหนองคาย เน้นที่สองหกสองเจ็ดสองแปดกันนะครับ เอาต่อไปครับผมของพ่อแหล่นะครับพ่อแหล่คนนอนนา นะครับ พ่อแหล่คนนอนนา ให้วิ่งรูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งเด่นที่หนึ่งกันนะครับ จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สาม อ่าศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นที่หนึ่งสองกับหนึ่งสี่ นะครับนี่คือของ นะครับของเอ่อพ่อแหล่เขานอนหน้ากันนะครับ ต่อไปนะครับผม หนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยาง นะครับ วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสองนะครับเด่นที่หนึ่งกันนะครับเด่นที่หนึ่ง จับคู่ก็หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับสองสามสองสี่สองห้า นะครับ หนุ่มสวนยางเน้นที่หนึ่งสามกับสองสามติดสามนะพี่น้องเนาะ นะเพราะว่าเลขประกบก็คือหลักสิบนะครับหลักสิบกับหนึ่งกับสอง เอาต่อไปนะครับผม เซียนนาดีนะครับเซียนนาดี นะครับ วิ่งรูดบนล่าง สามกับเจ็ดเด่นที่สามกันนะครับเด่นที่สาม สามกับเจ็ดเด่นที่สามกันนะครับ จับคู่หกคู่นะครับมีตกกันสองคู่ก็ได้เป็นแปดคู่นะครับ เอาจับคู่กับสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง อ่าเจ็ดสาม สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับตัวกันก็มีสี่สอง สามสามนะครับ อ่ะแอดก็ลืมไปว่า อ่า เจ้าหน้าที่เบิ้ลตัวใดกันนะครับเอ่อเน้นตัวใดกันนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ นะครับ เอาต่อไป ปูโคราช นะครับ ปูโคราชให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ โอ้ปูโคราชเข้าตรงๆกันนะพี่น้องเนาะ นะครับเข้าตรงๆกันปูโคราชกันนะครับ งวดนี้ปูโคราชให้มาวิ่งบน แปดนะครับจับคู่กับแปดสามเก้าสาม อ่าแปดสี่เก้าสี่ แปดเก้าสามสี่นะครับหกคู่นี่คือบนอย่างเดียวนะครับ อาส่วนล่างให้วิ่งสองนะครับให้วิ่งสอง นะครับให้วิ่งสอง จับคู่กับหนึ่งสองสองห้าหนึ่งหกสองหก หนึ่งสองห้าหกกันนะครับ บนหกคู่ล่างหกคู่นะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับของปูโคราชกัน เอาต่อไปนะครับผมของพ่อแต้มนะครับของพ่อแต้ม พ่อแต้มวิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสองเด่นที่สองนะครับหนึ่งกับสองเด่นที่สองกันนะครับ จับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองเน้นที่ ห้าสองสี่สองสามสองกันนะครับ เอาต่อไปครับผมบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลม นะครับ บ่าวแหลมให้วิ่งรูดบนล่างนะครับเป็นจุดๆดังๆนี่คือถือฝนนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเวทฝนตกกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งกันนะครับ จับคู่กับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปด แต่มาเน้นที่ติดสองเน้นตัวร่องนะครับ สองเจ็ดกับสองแปดนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผม ของปูขุนนะครับปูขุน นะครับ ลาวธนาปูขุน วิ่งบนนะครับอ๋อปูศูนย์เจ็ดพี่น้องปูศูนย์เจ็ดทานโทษนะครับปูศูนย์เจ็ด นะครับ วิ่งบนสองนะครับ จับคู่กับ ห้าหกหกหนึ่ง ห้าหนึ่งหกสอง ห้าสองหนึ่งสองนะครับ บนหกคู่นะครับวิ่งเด่นสองกันนะครับของปูศูนย์เจ็ดนะครับท่านโทษอ่านผิด นะครับ เอา ปูศูนย์เจ็ดวิ่งล่างนะครับแปดตัวเดียวนะครับแปดตัวเดียว จับคู่กับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าเจ็ดเก้า แปดศูนย์เก้าศูนย์ บนหกคู่ล่างหกคู่นะครับ เอาสุดท้ายสำนักที่เก้านะครับปูขุนนะครับปูขุน ให้วิ่งรูดบนล่างห้ากับเก้านะครับ ห้ากับเก้าเด่นทอกันนะครับผมมีตัวใดเด่นตัวใดเน้นกัน เด่นทอกันเด่นห้าเด่นเก้านะครับ จับคู่นะครับ ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเลข สองคู่อาเลข สองตัว มีอยู่หกคู่นะครับ เน้นที่ห้าเก้านะครับมานำกันนะครับห้าเก้า แต่ส่วนเลขสามตัวมีอยู่เก้าหางเก้าชุดนะครับ ก็มี เก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าห้า เจ็ดเก้าห้า ศูนย์ห้าเก้า เก้า ห้า เก้า เก้าห้าเก้าโอ้ยงงนะพี่น้อง เอฟ ซี หลายพดนะครับ เก้าคู่เก้าหางนะครับ <laughs> เต็มหน้ากระดาษมึกกึกเลยพี่น้อง เอ้า ตั้งเบิดจะมีอยู่เก้าสำนักมีอาจารย์ได้เนี่ยอ่ะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะของปูขุน สองปูศูนย์เจ็ด สามเบาแหลม สี่พ่อแต้ม ห้าปูโคราช หกเซียนนาดี เจ็ดหนุ่มสวนยาง แปดพ่อแหล่คนหน้า เก้าเซียนหนองคายนะครับ เอาทั้งหมดเก้าอาจารย์เก้าเซียนเก้าอาจารย์เก้าสำนัก นะครับ มาเบิ่งเลขวิ่งชนกันตัวใดกันนะครับ เลขวิ่งชนที่ นะครับมาแรงที่สุดนะครับ มาแรงที่สุดประจำงวด วันจันทร์ที่สิบเอ็ดกันนะครับ มาแรงที่สุดนะครับก็คือ อ่ะเลขวิ่งชนกันเอาเขียนกันพี่น้อง เลขวิ่ง ชนมาแรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแรง บนล่าง นะครับบ่ปักหลักแล้วพี่น้องบนล่าง นะครับ เลขวิ่งมาแรงบนล่าง นะครับ มาแรงที่สุดงวดนี้นะครับ จับตาเบิ่งดีๆพี่น้องเด้อ สอง กับหนึ่ง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนอันดับที่สอง ก็คือสาม นะครับ กับแปดนะครับเอาไปสี่ตัว สี่หางกับพ่อ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งนะครับ สี่ตัว นะครับ ที่ชนกันมากที่สุดนะครับ อยู่ที่หก สำนักกันหรือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหกแต้ม นี้ก็สี่แต้มนะครับพี่น้อง ส่วนสามกับแปดนี้สองแต้มกันนะครับ นี่ก็สองแต้มกันนะครับ เอาสรุปแล้วเด่นสุดๆนะครับเด่นงวดนี้ นะครับเด่น เรียกวิ่งเด่น มาอันดับหนึ่งคือสองมาอันดับสองคือหนึ่ง นะครับ ส่วนนี้เป็นตัวรองสามกับแปดเป็นตัวรอง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี รองนะครับ เด่นสุดๆงวดนี้ ฟันไปเลยครับพี่น้องสองตัวเดียว นะครับ อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ขอให้สุขๆกันหวานกันนะครับเก้าอาจารย์ดัง ครับผม